สวัสดีแล้วกะสวัสดีพ่อเม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับส้มเป็นกกำลังใจให้กับส้มมาเพิ่นเมื่อนี้กะบไว้จะขึ้นป่าพี่น้องขึ้นป่ากับพ่อเพชรพิ้นโซนนี้และแห้จักหลายคนเรมอแล้วทีมงานกันแต่ตอนนี้ค่อยออกมาหน้าพี่น้องออกมาหาเอาพักนะก่อนขึ้นกะหาพักโบหาพี่เลยละไปเสื้อแจ้วเดี๋ยวมาลุ้นบังว่าขึ้นป่าอีพี่รอบนี้นี่วาสิมานหรือวีมานคน ขึ้นชุดก่อนนี่กะพอแต่ยึดแต่ยู่ได้กินทุกคนนะเดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งอีพี่นี้นะขึ้นป่าแต่ละเที่ยวกะขึ้นแต่สองขึ้นทุกคนนะคือยามนี้ทางมันกับมิติยะเพลินนะกับเวอยู่บ้านกระหลายได้เที่ยวไปเที่ยวมาทุกคนนะไอ้มะนายามนี้กับมีแต่ออกมาหาปุ๊มั่นเลยคือขึ้นนี่กะเมื่อวานนี้ทุกคนนะี่ฝนตกนะแต่ทางขึ้นป่า จกักมันเป็นน่าเลิศะเ,เดี๋ยวไปเบิ้ําเดียวอีเทอร์นหนึ่งพื่ขันและได้ถ่ายเขาเบิ้งกะยันบางทีเอารถถ่ายขึ้นนะมือนี้นะก้นสีได้มือบ้านบระเพสก็มือนี้มือหาที่มืองานเขาก็คือมาหน้ามือนี้กับขี่รถจกักรมาหนี่งถึงค่อยกะเต็มทงพี่น้อง,งขี่รถจักรกันนี้ตารถกับเยีครูแล้วพี่น้อง,งขี่ไปขี่มากต่ตกซึ่ก็ได้คือเยอะขี่รถจกักรค่อยขึ้นกับพี่น้องมันน่าจะบีหอดน,นะ คือขี้กะมันควันพิลึกรถจักรไปกะคอยไปมันอืดทุกคนนะรถมันเติ่งแล้วคอยกัขี่รถกัขี่รถพระเท่าทุกคน,นยังม,มีมีรถขี่นะสีได้เมื่อเข้าไปเลยี่กาเวลาแปดโมงเข่งทุกคนนะนัดเดี๋ยวไว้เก้าโมงแต่คอยกันยังมีฮอดบ้านมาเพชรดะมาแหว่เฮิร์นทุกคนมาแหว่บ้านบึงมาเอาเบ็ดนะคือรอบนี้กะถืออันนี้ไปนั่นนงพี่น้องนะถือทงอ่องนะทงอ่อง ข้าวค่อยอเอาให้อนไปได้ถุงอ่องเลยนะถุงน้อยพอได้เสื้อน้ำกินทุกคนเะ้อขึ้นไปเสื้อน้ำเวลาออกไปหาอยู่หากินละอ่องไปทุกคนมันจะโรคสบายนะมันจะมีเยอะกินน้ำไปเลยหาเบื้องเบ็ดก่อนจะพอเพิ่นไว้ซื้อเด้เออแต่เต็มรถพี่น้องขนาานทัดนในห้องเบเบ็ดแต่กันที่รถจากที่นี่เจอเดือรถคือนเก้าพี่น้องเลย ีเฮา,าเปนวิ่งว่ะเปนเหาหางเพาะเพรนะน,นี่ก็สิที่ไปก็ขี่รถจักไปได้เคืองกรหลายขนาดเดี๋ยวมันรุนน้ำเดียวว่าขึ้นป่ารอบนี้คอยกับเพเพชรสีมานหรือมานทุกคน้นองเอ้ยต่อเคืองกระเต็มรถคนอีสองคนพี่น้องเนอะ้คือว่าอะไรพี่น้องเนอะ้รถคอยกับย,ย่านมันไปมีฮอดป้านะคือขี่ไปนีควันพิลึกพี่น้องเนอะ้ทั้งควันทั้งจักมันเท่าแล้วพี่น้องเอ้ก็เลยบิดขี่ขึ้นไปนะ ใส่ขีน้ำไอ้ละกับมีมีงบประมาณในการเดินป่าได้พี่น้องเลยันนีากามาฮอดคนอยู่บนเสาะไดะคือมาอยู่สุดนี้นี่มาอยู่แคมโหยทุกคนมาพักแบบจุโหยเลยนะมันสะดวกกับการใช้น้ำกับแมงแบบว่ามันมีแมงที่มาก,กี้วผมพี่น้องสลายอยู่เพื่อน้ำอะ่ะมันบีคอยมีไปเลยมันบีลายมาอยู่แถวไกลน้ำละมันลายคนบนอยู่วนเสาระ คือเมื่อแรกนี่วาซิเซื้อเบ็ดแถวนี้เลยนะเอาเนื้อเบ็ดมากพี่น้องมปนี่เมื่อเนี้นะเยื้เบ็เดกาดควีดพี่น้องเลยนี่อยู่กับผงห้อยไหมตังแต่ว่ามดหลยแถวมดดำพี่น้องเลยนางพักพ่อนเอาแห้งจังน้อยค่ะสีเดออาหาของอยู่ของกินทุกคนนางพักพรอนอก็จังน้อยจากสีเดียวออกไปนางพักเหิงจะประศุคน นี่กะบาเพชรปู่กอ้อไปละ่ะเดี๋ยววันนี้ค่อยสิออ้อไปตำรางทุกคนเลยแต่อ้อไปทั้งเปิดทั้งมันนะอ้อหาอยุห่าก,กินเมื่อแรงทุกคนเลยมาลุ้นน้ำเดียวว่าเมื่อแรงทีมงานเฮาสบมีผีเหลกินหรือบ่อันนี้มีพีกินก็คือเก้าแล้วพี่น้องเลยจำแจ๋วขึ้นมาป่านี้จำแจ้วบางที่มันอาจชีมีพักนะเดี๋ยวลุ้นเบางอีกเท่านึงว่าสีได้หรือว่ได้กะแต่เมื่อนนี้นี่ อาจจะมีทีมงานมาเพิ่มเพิ่นโทรถามค่อยว่าอย่าขึ้นมาแต่อย่าขึ้นมาดลำหายจักเพิ่นม,มาฮอดมีฮอดทุกคนนะเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีขันเพิ่นมีมากอะยู่สองไอ้น้องคือเก้านะเอาเมยอนี้นะอ่ะสีด่ออกไปก่อนทุกคนไปนี่ก่อนสีออกไปค่อยมาซื้อเบ็ดไ้ว้ก่อนทุกคนเห็นได้ยินเสียงปาบอลอะมันบอลเห็นน้ำร้อนขึ้นทุกคนเดี๋ยวมันลุนเบิ่งอีกทีนึงบัดเฮาออกมาถูหายู่หากินพนู้ละเบ็ดเบ็ดป้อมทุกคนนะอะอกไปก่อนมันนี่ ่อยกะออกมาหึงไ,งได้พ่อแม่พี่น้องแต่ก่ยังบีได้ไปเดีอยู่จนค่ำแม่นะตุะใส่ทีมง,งานที่มาน้ำหลังกัน่าจะมาทุกคนคือคอยได้ยินเสียงรถสีอ้อไปหาต๊อกันทุกคนคำๆจักหน่อยจังต้องหาเซอร์เบสมื้อนี้นว่างเพลนบอลยืดอกใกล้ทนะุกคนแต่ออกมาแต่หึงล่ะก่ย,ยังมีได้ยินเสียงไก่หั่นอยู่นะอุปกรณ์เต็มมาพร้อมได้มื้อนี้เครื่องต๊ะไก่เฮากะ คือเสียงแล้วะทุกคนเลยเสียงต่อใกล้โลดเอาโลดเอายุทรศรัพบ่อเยอะอ่อต่อมาแต่เธอเห็นมันหันแต่มาสุดนี้มีสมอวไว้ยูต่อไปเดี๋ยวออกไปก่อนทุกคนออกไปต่อก็อะไรไข่น้อยใช่ยงยางกับย่ายาทุกคนเลยมีแต่เบิดตองนะเบิดตองทั้งเมื่คือคอยมานี่ก็คอยเลาะเข็มโฮยทุกคน วันนี้กาสิได้ทอดเกืบอบออกแล้วทุกคนปวดเกือบหยางได้บันนี้มลยวันนี้กาสิได้เลาะเฮาเสบ่อนก่อนทุกคนมื่อนี้นี่มีมานได้สิได้หาเฮาเสบ่อนหรือ,อหาเสอบอิสสน <ละ S 2> ้นเสเือไปเลยวเราลุ้นทางทีมงานเฮาสองคนเพื่อทุกคนนะพอเพิ่นสิมาหรือมีมาน์โค้ชมอนี้คือแหละเหมือนโอกาสเลยแหละทุกคนนคะสิได้เฮา,าเสบ่อ,บอนก่อนวันนี้ห้าโมงอะไรนี่กะคอยกะมาฮอดบอลอยู่บนันเสาร์แล้วพี่น้องทีมงานที่ว่ายเยอะมากหลังกะมาฮอดเลยได้ แต่พื้นคือเราเอาไปตัดแรงทุกคน ấy. ทีมงานเฮาสองคนกะยังมีเห็นเข้ามาได้เขเอามาถอ้คอยผู้เดียวรอรุ้นทางทีมงานอีกทุกคน เดี๋ยวสิไปเบ่งเบ็ดที้เสื้อไว้หลังหนึ่งสกนก่อนสิออหายหากกินนะคือเห็นปลาบอนเห็นปลาบอนก็เลยเสื้อไว้ทุกคนหลังจากยามเบ็ดหลังหนึ่งแล้วกาสีมัดเบ็ดท่าทางโบเซดนะเบ็ดขาดนี่หลายทุกคนเนะพอนด้เสื้อหยามมือเสาบิดหื้อสำหรับทุกคนนะแต่เคลนี่เหไปแล้วแขงหนึ่ง ทู่เห็นบ่อนหลายเยอะกพี่ถือเนอะทีมงานมากมีฮอนนาก้ากดำป่าทุกคนผลย่ำลงดำป่าืลวันนี้เลยมีนะแจ็บผมสิทธิหามัดเบ็ดท่าโปรเฟสก่อนทุกคนทาเพิ่มมาจังสิเอโไปเซอร์นะปั่นเดียวเซอร์เบ็ดกัน ที่ได้หามัดเบ็ดเท้ากะเพลิกคอน,นเบ็ดขาดหลายหลางอยู่ด้วทั้งขาดทั้งยุ่งเลยพี่น้องพอได้ไว้ยามมอืออ่นเสาเออหาอยู่หากินย่ามน,นี้กะสุดหลายกะมีแต่หาเตอร์เบ็ดนี่แหละพี่น้องหาทั้งบกกะบีคอยอยู่ได้ก็เลยด้ ยือนมนี้มันจะเป็นแบบว่ายามแรงคนนะแต่ฝนจะเริ่มลงได้ละปีนี้นะคืออยู่อยู่บ้านเมือ่อวานนี้ฝนตกทุกคนพนะอดีครับปุ่มันแล้วเลยปุ่มแล้วแล้วก็ฝนตกตมาทุกคนพอดีเลยนะแต่อยู่ป่าเมื่อนี้นี่จะเกิดอะเลยไนะคือฝนตกว่านนี้ตกอยู่แต่บ้านกูหินทุกคนนะ แถวบ้านบึ่งบันเวงฝนบิมี่นะมาเมือเจ้านี่ครับถามปเภทพ,พนวิมมี่ฝนทางนี้คือฝนเริ่มตกนีงยะแนวหนึง่งสบายแนวหนึง่งทุกคนขันฝนตกและมียุ่งยุ่งลายแต่หากินนี่รู้สึกว่าได้ได้ยินประเภทพ,พนวางไยนะ แต่คอยกับบิเคยขึ้นมาป้าดิหากินอยู่บ้านกับคนตก,กับหากินงายทวกนะอหาอยู่หากินตามธรรมชาติเบ็ดกับยุ่งขนาดสุกใส่พอเพิ่นเอาลงเสื้อบึงทกคขอคอยนะเพิ่นน่าจะเอาลงเสื้อบึง เบ็ดกับตัวเลอยุ่งลายกับตีตัดพี่น้องตัดเป็นมากมาย่งนีะเนื่องจากว่ามันยุ่งแห้กับนี่กับคำละย่ามันมีท่านเวลากคนคือรอบนี้กับมีเซอร์่อนจะมาเบ็ดเด้สามารถเตรียมพร้อมเลยนะคือหายุห่ากินรอบนี้หายุห่ากินกับหายุห่ากินทั้งน้ำด้ว ทางบอกเซอร์ยีมานมื่อนี้นะรอรุนทางทีมงานเพื่ละทีมงานกับมาคมมาละทุกคนมันนี่กับชิดได้ไปเซอร์เบสกบ็เดี๋ยวเฮามาเบิ้งอีกเท่์นึงเพื่ละวา่าทีมงานเฮาสีมานไปเลยได้ทางบ่าวถ้ำม,มือกีจะลงนำนะเดี๋ยววันนี้ไปเซอร์เบสก่อนทุกคนพี่น้องเอามาเซอร์เบสกบัแล้วด้ของโยข,ของกินมือนี้กับบอเพอร์แนผู้เดียวนี่ทุกคนมีนกประรี่ สี่โตบริกาศสีได้หายดูเห็ดกิ่นก็กนไ,ไฟก็ลุกคักใช่ไหมทุกคนขางมอโกผักก่อนเลยผักที่ม้อเผ็ดเพิ่นหามาเมื่อกี้ทุกคนผักหนามนะพี่น้องนกกะหม้อเผ็ดก็เป่าทำโลโคนแล้วละ่ะมันวาสี ลาบกินได้มื้อนี้ลาบกินกับโดผักทุกคนพี่น้องทางบาท่ทำจีนกมื้อนี้กาขึ้นมาก็บท่ทำนี่เพิ่นเป็นเชฟตลอดเดเอออเเ้อพี่น้องเพิ่นได้กินแซ่บนะเนี่ยของเพิ่นเนาะจั๊กว่าแซ่บย้อนเสื้อนนั้นลายกูไปจักเซื้อพงโนพี่น้องเอ้ยพี่น้องผักกาดต้องหมดเลยนะคือคอยเซื้อเกิรพี่น้องเลย เพิ่มรสชาตินะดนเปื่อยคักจากสีปงนะปงมากกินกับลาบนกคกักพี่น้องมเ,เมนูมือแรกกะหลาบนกของยูของกินกะเมื่อนี้กะขึ้นมากคพ่อแต่ได้อยู่ได้กินพี่น้องเลยยังมีได้เป็นสับล็อกสับราวาไว้นะแต่ขึ้นมาย้ำนี้ส่วนใหญ่กะพ่อแต่ได้กินนะฮะกลุ้มปะกลุ่มท้องพี่น้องเลยชีวิตบรรองเอาพี่น้องพักกะเริมเปื่อยได,ได้ทางทีมงานเขากัฟักนกอยู่แค้มอ่างพว ักมาลาบเลยเคยยังได้กินแล้วล่ะทายจากน้อยพี่น้องเลยพี่น้องสีดีหาจีมกคิดก็จีมกคิดต่ำท่าเราถามพึ้นฟักนกมาพอดีเผิดปุ่งเคืองแล้วก็สเสริมคิดเลยพี่น้องมอคิดกับมอคิดฮาว์เลยขึ้นมารอบนี้มีทั้งมกคิดฮาวแล้วกับมอคิดดิบ มะคิดห้าวนี่คือป้ายูตะป้าไปได้ไปตนะ้องป้ากระม่แลยกระโม่เหนันมะคิดดิบละป้าไปได้มากขึ้นมากกับแนวทิมแต่ซิ่ันสมมติว่ากินเหลือกะเอามือบ้านคือเก้า,าพี่น้องผักกาดได้สุกทุกคนปรุงอะไร วันนี้ก็รทได้ไปหาตามมกคิดมาซื้อกลันกก่อนพี่น้องนกก็รทได้ประมาณนี้เราฟักแล้วก็พอได้ยู่ได้กินทุกคนเลยสามปะนะน่าจะอิ่มนึงมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นว่ากันใหม่ตามมกคิดก่อนพี่น้อง นี้เราเกี่ยมมะควานนกทุกคนเลยตัวควานนกมันสุกสกอดจะคอยเอาหกหหอมใส่มะเป็ดใสจจังแซบมาทำกันได้มาโคก่อนจังลาบนะพี่น้องเอาน้ำโน้มนมัเนาะ โอ้โหมอกับบีเป็ดแต่ได้กินขนาดเงงแล้วพี่น้องเลยมาปรุงอาหารการกิน,ขนเขาแล้วประเด้นใ้ใส่บบกเผ็ดกี่คือลาบนกปลาลิวว้วทุกคนเลยโอ้โหมกีดขึ้นหลลายก็นกเลยไปเจ๊ยท่า <laughs> นพูดตำเ <laughs> กีวนกทุกคนเลยขั้วแค่น้อยเนียงพอขั้วเนาะอันนี้หอมบัวนี่ เปจแซบก็ได้นาะอโอ้เบิดน้ำลาบนกนย่แล้วเหมือแบเบิดน้ำสี่มือบ่าทามอ่แล้วนี่หยดุหยอดความแซบของอยู่ของกินมันนี้ก็พร้อมทุกคนมีลูกพักน้ำกับลาบนกปลียวพี่น้องมามา,มา,ขาเ,เมานะข้ขาวแรนง,นวงน้ำเดียวยมันนี้นะกินข้าวาแรงอยู่ตรงอยู่ป้าพ้าวเม้พี่น้องกินข้าวแรงน้ำเดียวนะวันนี้กัาฝีมือบ้าทาคือเก้าเป็นไงเลยแซบอยู่บ้าบ แซบคือคเกา่าทุกคนเลยแซบคือเก่าคนปูก่าเห็ดแซบคือเก่าของอยู่ของกินกาประมาณนี้ละมากเมื่อแรกพี่น้องเอ้ก <c oughs> ายังมีมานปลาเรือนะพอได้อยู่ได้กินขึ้นมาป้าย่มนี้ส่วนใหญ่กะได้กับบีลายทุกคนเนะมันเป็นแยมแร้งด้วยนะอ่ะปวดหากกินขา้าวกอนพี่น้องมาดิอ่ะพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำยากะไปหากลางวันอยู่บนนอนกนเด้ขึ้นอยู่เทิงป้าเพื่วันนี้นะโอ้ทีมงานเขากับพอเพชรกับกลาง อูลเล่เรียบร้อยพี่น้องเบาทำนอนเต็นมือนนี่คอยกะสีได้ขึ้นกลางอู่ก็มันอยู่บนเสากะอู่คอยกัยกกยกยกมัแล้วได้ยังเบาทำยังก็กว่ากว่าอยู่พี่น้องเย <S 2> <S 2> <S อลยได้นอนแนวกลางแต่ว่ากลางยะเนาะมันนอนเป็นยในใหญ่ขนาดทุกคนได้จะคน้นสามค้นเลนเนาะสามค้นแล้วพอดีฮ้อนเนาะ สสุไไคือิหลลมพูเนาะบมอดีตื่นมากสุขใสยุบพุนแล้วพี่น้องยุบโกนโฮยทุกคนบรรยากาศซีรีคอโตพักผ่อนก็อานอนแล้วกันเดี๋ยวมือเสาพบพอกันไหมสั่นสำหรับคลิปนี้คอยกับซีรีคอไทยครัทุกท่านเบิกสมีเนาะขอข้อมองขอบใจหลายสำหรับการติดตามหรือว่าฮับส้มเป็นกำลังใจให้กับซองบะเปิ้ลสำหรับถ้าเรือเห้ามาฮับส้มห้าเบิกไม่กับฝ่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นปกำลังใจให้กับส่งมาเพื่อนได้สำหรับคลิปนี้กับสี่กอเก้คาควัสบายดี